เบาหวานเบาใจไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มีภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานค่อนข้างเยอะและเหมือนเบาหวานเป็นโรคเดียวแล้วมีโปรโมชั่นยังไงไม่รู้วันนี้เรามาเรียนรู้กับเรื่องโรคเบาหวานไปด้วยกันสวัสดีค่ะดรวริศราดาวันนะคะหมอปอวันนี้ก็มามาเรียนรู้กัน เรื่องโรคเบาหวานแต่ไว้ใจไม่ได้ซะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคเบาหวานมักจะมีโปรโมชั่นแถมโรคอื่นมาด้วยแต่ละคนคงจะไม่อยากได้โปรโมชั่น1 2 3 4 5สี่ห้าเดี๋ยวมารู้กันนะคะว่าโปรโมชั่นต่างๆเหล่านี้น่ากลัวอย่างไรนะคะวันนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะก็คือว่าภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะป้องกันได้ค่ะและป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ร่างกายเรามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติเนื่องจากขาดฮอร์โมนอินซูลินซึ่งฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยจะหลั่งมาได้จากตับอ่อนนะคะแล้วถ้าร่างกายเรามีการบริโภคอาหารเข้าไปมากๆตับอ่อนก็จะมีการหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อจะดูดซึมน้ำตาลในเลือดให้เป็นพลังงานของร่างกายแต่ถ้ามีความผิดปกติก็คือฮอร์โมนอินซูลินไม่สามารถหลั่งได้เนื่องจาก การทำงานของตับอ่อนพร่องหรือเสื่อมหน้าที่ก็จะทำให้เกิดภาวะสะสมน้ำตาลในกระแสเลือดมากจนเกินไปพอเราตรวจออกมานะคะตรวจเลือดออกมาก็จะเจอภาวะระดับน้ำตาลในเลือดสูงพอสะสมไปเป็นนานๆเข้านานวันเข้าก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าความเสื่อมในอวัยวะต่างๆเพราะว่าเลือดของเรามีน้ำตาลมากเกินไปนั่นเองนะคะ และพอมีน้ําตาลมากเกินไปเรื่อยๆอวัยวะต่างๆเริ่มเสื่อมก็จะมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมานะคะเบาหวานอาการเริ่มแรกเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการมากนักนะคะจะเจอเมื่อมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นแล้วเราถึงไปตรวจกันนะคะซึ่งอาการของคนที่เป็นเบาหวานมักจะมีอาการคล้ายๆกันแต่พบมากก็คือกระหายน้ําปากแห้งปัสสาวะบ่อยหิวบ่อยน้ําหนักลด แล้วก็มีสายตาเริ่มผิดปกติเริ่มผ้ามัวเห็นภาพไม่ชัดรู้สึกเหนื่อยง่ายมีอาการชาโดยเฉพาะมือและขาบาดแผลเนี่ยจะหายยากทั้งนี้อาการของเบาหวานประเภทที่1จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนเบาหวานประเภทที่2จะค่อยๆสะสมอาการและทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆและในกรณีของหญิงตั้งครรภ์ก็มักจะมีภาวะโรคเบาหวาน เข้ามาแทรกได้ด้วยในช่วงอายุคันประมาณ24-28สัป,ปดาห์ดังนั้นนะคะคนตั้งคันเนี่ยต้องระวังให้ดีๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนเป็นเบาหวานปุ๊บท่านจะเสี่ยงโอกาสที่จะเกิดคันภาวะมีคันเป็นพิษได้นะคะเราจะเกิดอันตรายกับเด็กในคันได้ด้วยเช่นกันนะคะคราวนี้เรามาดูสาเหตุของการเป็นโรคเบาหวานกัน โรคเบาหวานมีประเภทที่1ก็คือเกิดจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เลยนะคะนี่คือเป็นประเภทที่1ประเภทที่2ก็คือตับอ่อนผลิตอินซูลินแต่ไม่เพียงพอต่อการใช้เพื่อจะควบคุมการใช้น้ําตาลในเลือดนะคะก็เลยเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้นะคะนี่เป็นประเภทที่2ส,ส่วนเบาหวานขณะตั้งครรภ์เป็นแบบที่สนะคะ ซึ่งโรคเบาหวานที่พัฒนาขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะโดยผู้ป่วยเนี่ยไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อนมักจะพบ,พบอุบัติการ์ค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวนี้แพทย์จะวินิจฉัยด้วยการสอบถามอาการประวัติของผู้ป่วยและบุคคลในครอบครัวและก็ตรวจร่างกายการตรวจร่างกายก็จะต้องมีการตรวจเลือดนะคะแล้วก็ตรวจปัสสาวะ คราวนี้การตรวจเลือดนะคะก็จะมีการตรวจเลือดอยู่ทั้งหมด4แบบนะคะก็คือตรวจระดับน้ําตาลในเลือดเวลาใดก็ได้ไม่ในงดน้ํางดอาหารตรวจระดับน้ําตาลในเลือดหลังงดอาหารไปแล้วประมาณ8ชั่วโมงตรวจน้ําตาลในเลือดเฉลี่ยสะสมหรือฮิโมโกลบิน A1c นะคะแล้วก็การตรวจการตอบสนองของฮอร์โมนอินซูลินต่อระดับน้ําตาลในเลือดนะคะต่อมานะคะแพทย์ก็จะ มีการวินิจฉัยนะคะว่าเราอ่ะมีความเสื่อมระดับใดนะคะพอระดับน้ำตาลในเลือดเราสูงกว่าปกติมากนะคะแพทย์ถึงจะพิจารณาให้รับประทานยาแต่ถ้าสูงไม่มากนักนะคะแพทย์ก็จะให้ควบคุมอาหารดูก่อนนะคะแล้วก็พยายามดูแลรักษาตนเองอย่างถูกวิธีพร้อมสังเกตอาการข้างเคียงอื่นๆเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมานะคะ โรคแทรกซ้อนก็เกิดขึ้นได้กับเส้นเลือดขนาดเล็กๆนะคะเช่นนะคะ,ะ,คะเรามักจะได้ยินคำพูดบ่อยๆว่าเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตนะคะก็คือสองอวัยวะนี้เป็นอวัยวะสำคัญที่คนไข้เบาหวานมักจะมีโรคแทรกซ้อนนะคะแล้วก็อาจจะเกิดแทรกซ้อนกับเส้นเลือดขนาดใหญ่เช่นบริเวณหัวใจก็เกิดโรคหัวใจในสมองก็เกิดหลอดเลือดในสมองอาจจะตีบแตกตัน หรืออาจจะเกิดการอุดตันบริเวณเส้นเลือดส่วนปลายนะคะเกิดการอุดตันได้เช่นกันนะคะดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้นะคะว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยเมื่ออะระดับน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็จะมีปัญหาทำให้เกิดภาวะคลุกครามตามมาอื่นๆได้นะคะอาการของคนไข้เบาหวานนะคะที่บอกก็จะมีปัสสาวะบ่อยแล้วก็ปัสสาวะค่อนข้างมาก นะคะเพราะว่าฮอร์โมนอินซูลินที่ตับอ่อนผลิตเนี่ยไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนระดับน้ำตาลในเลือดนะคะเพื่อจะดึงเข้าสู่เซลล์นะคะพอระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นกว่าปกติไตก็ไม่สามารถกรองน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยเข้าสู่เลือดได้นะคะจึงปล่อยน้ำตาลออกมาในปัสสาวะทำให้เราตรวจเจอนะคะและต่อมาผู้ป่วยก็จะกระหายน้ำเนื่องจากว่าการปัสสาวะบ่อยนี่ก็คือปริมาณน้ำออก ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเราก็สูญเสียน้ําไปดังนั้นเราต้องชดเชยด้วยการดื่มน้ําให้มากกว่าปกติคราวนี้กลุ่มนี้จะหิวบ่อยนะคะพอหิวปุ๊บรับประทานอาหารปุ๊บฮอร์โมนอินซูลินก็ทําหน้าที่หลังหลังมาเพื่อจะย่อยนะคะเปลี่ยนระดับน้ําตาลให้ลดลงในกระแสะเลือดให้ได้นะคะแต่เมื่อมีปัญหานะคะตับอ่อนมีปัญหาเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยอลดระดับน้ําตาลในเลือดได้นะคะ ส่วนใหญ่อาการของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยน้ำหนักจะลดลงก่อนผิดปกติในช่วงแรกๆเนื่องจากขาดฮอร์โมนอินซูลินนะคะทำให้เซลล์เนื่อไม่สามารถเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานนะคะเมื่อร่างกายดําไปใช้ไม่ได้นะคะก็จะมีการสลายเอาโปรตีนหรือไขมันตามใยกล้ามเนื้อต่างๆหรือไขมันหรือโปรตีนที่สะสมตามอาวัยวะต่างๆออกมาแทนนะคะเราก็เลยจะผอมลง ะะแตะคะ่คนที่ระดับน้ําตาลในเลือดไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้เนี่ยมักจะเหนื่อยง่ายเมื่อยง่ายแล้วก็อ่อนเพลียสายตาพร่ามัวเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงจนทําให้เลนตาเนี่ยมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะบางคนก็จอประสาทตาผิดบางคนก็เป็นต้อกระจกนะคะแล้วกบ็บางท่านนะคะรุนแรงมากจนถึงขั้นตาบอดก็มีนะคะดังนั้น คนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงอะไรบ้างนะคะก็จะมีน้ําตาลทุกชนิดเลยค่ะยิ่งบริโภคน้ําตาลมากก็ยิ่งมีปัญหามากนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ําตาลอ้อยน้ําตาลทรายน้ําตาลก้อนน้ำตาลปึกน้ําตาลปี๊บแม้กระทั่งน้ําผึ้งนะคะน้ําผึ้งหนึ่งช้อนชาก็เท่ากับน้ําตาล1ช้อนโต๊ะนะคะปริมาณความหวานตอนนี้นะคะเครื่องดื่มที่ผสมน้ําตาลเป็นส่วนผสมเช่นน้ำอัดลมชานมไข่มุก รวมถึงขนมหวานต่างๆกลุ่มโดนัทก็ใช่นะคะผลิตภัณฑ์นมข้นหวานต่างๆนมเปรี้ยวนมปรุงรสที่มีรสหวานโยเกิร์ตปรุงแต่งรสหวานผลไม้แช่อิ่มผลไม้เชื่อมผลไม้กวนซึ่งผ่านการถนอมอาหารโดยใช้น้ําตาลทั้งนั้นนะคะกลุ่มนี้ก็ให้ระวังนะคะแล้วก็อาหารที่ปรุงด้วยไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงเช่นแกงกะทิหมูสามชั้นน้ํามันมะพร้าวไขมันนมไขมันเนยไขมันสัตว์นะคะครีมเทียมต่างๆกลุ่มนี้ ก็มักจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะคราวนี้อาหารที่ทานได้แต่จำกัดปริมาณก็คือกลุ่มแป้งข้าวขนมปังเส้นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อาหารเหล่านี้ก็คือแป้งเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลได้แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายได้ดังนั้นไม่ต้องงดแต่ให้จำกัดนะคะปริมาณด้วยในการรับประทานอย่างพอเหมาะพอดีเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลให้ต่ำไว้ก่อนนะคะ ผล,ลไม้เนื่องจากผลไม้เนี่ยมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเนี่ยต่างกันบางผลไม้มีน้ําตาลมากหน่อยเราก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าจะทําให้ผู้ป่วยซึ่งมักจะชอบบริโภคผลไม้ที่มีรสหวานจัดอยู่แล้วนะคะก็ทําให้ระน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นะคะ ต่อมาผลไม้ที่เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานอันนี้เป็นข้อแนะนํานะคะก็จะมีแอปเปิลพะแอปเปิลนี่มีแพคชินนะคะก็คือเป็นเส้นใยเนี่ยค่อนข้างสูงช่วยดักจับไขมันลดระดับตันในเลือดแล้วก็ไขมันในเลือดได้ทําให้เสี่ยงทําให้ลดความเสี่ยงที่จะระดับตาลในเลือดพุ่งสูงนะคะแล้วก็ยังป้องกันการเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะคะปริมาณที่แนะนําก็คือแอปเปิลเขียวหนึ่งลูกค่ะหลังอาหารหนึ่งหลังอาหารมื้อหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็น ผลไม้อื่นๆเช่นฝรั่งซึ่งมีคอร,ร์โรตต่าแล้วก็มีเส้นใยสูงแล้วมีวิตามินซีสูงนะคะปริมาณที่แนะนําก็คือฝรั่งหนึ่งผลเล็กหรือครึ่งผลใหญ่นะคะหลังทานอาหารไปแล้วนะคะแต่ไม่ควรจิ้มกับพริกเกลือนะคะกับน้ําตาลกลุ่มนี้งดนะคะก็คือให้ทานแต่ผลไม้อย่างเดียวส่วนกล้วยนะคะช่วยในการดูดซึมน้ําตาลให้ดีขึ้นมีเส้นใยสูงทําให้อิ่มนานนะคะกล้วยนี่เหมาะมาก ทานเป็นอาหารว่างได้เลยนะคะทานตอนท้องว่างได้นะคะก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้กล้วยเนี่ยถ้าเป็นกล้วยหอมก็ทานแค่ครึ่งผลต่อมื้อก็พอนะคะส่วนกล้วยไข่กล้วยน้าําว้าสามารถทานได้เต็มทั้งผลเลยค่ะกล้วยนี่แนะนํานะคะเป็นอาหารและผละไม้ที่ดีและมีประโยชน์มากๆส่วนตระกูลเบอร์รี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เชอร์รี่นะคะ มันติเบอร์รี่ทั้งหลายอุดมไปด้วยวิตามิน A และไฟเบอร์แล้วก็สารอนุมูลอิสระนะคะสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในกลุ่มของเชอร์รี่ต่างๆเนี่ยตระกูลเบอร์รี่ต่างๆช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานและลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะปริมาณที่แนะนําประมาณมื้อละ12ผลน,นะคะกลุ่มนี้ส่วนแก้วมังกรเนี่ยมีวิตามินและแร่ธาตุมากมายมีแคลอรี่ตา่ามีเส้นใยสูงและยังช่วย รักษาโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะแก้วมังกรเนี่ยสิบถึงสิบสองคำต่อมื้อได้เลยนะคะอ่าเห็นไหมคะผละไม้ก็ดีนะคะคราวนี้มาสรุปนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันหมายความว่าเกิดอาการป,ปุบปับ กระทันหันเราต้องตั้งมือแล้วก็รับมือให้ทันก็คืออยู่ๆระดับน้ําตาลในเลือดต่ําลงมาทันทีหรือระดับน้ำตาลอาจจะสูงขึ้นทันทีนะคะหรือเลือดเป็นกรดซึ่ง3อาการเหล่านี้อันตรายทั้งสิ้นนํามานํามาถึงความเสียชีวิตได้เลยนะคะถ้าเราช่วยไม่ทัน นะะคเพราะว่าถ้าหลับตาในเลือดต่ำหรือสูงบาคนจะมีอาการชักเกงแล้วก็หมดสติไปได้หรือเลือดเป็นกรดอย่างนี้ก็มีการติดเชื้อหรือไข้สูงเกิดขึ้นได้นะคะภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรังนะคะก็คือเกิดขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ยาวๆนะคะก็คือมีความเสื่อมของเส้นเลือดตำวิวัฒน์ต่างๆได้แก่ในสมองหัวใจไตตาและเส้นเลือดที่ขา ตัวอย่างเพาว่าแทรกซ้อนแบบเรื้อรังก็คือเบาหวานขึ้นตานะคะตาเป็นดวงตาที่มีอวัยวะนะคะที่มีเส้นเลือดเล็กๆนะคะพอระดับน้ำตาในเลือดสูงเป็นเวลานานทาให้เส้นเลือดนี่ยทำงานได้ไม่ดีขาดความยืดหยุ่นเสียสมดุลไปนะคะก็จะเกิดแคลเซียมหินปูนไขมันมาเกาะพอเกาะปุ๊บลูกูกของ าการส่งเลือดไปเลี้ยงต่างๆเริ่มลดลงขนาดรูเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆก็เกิดแรงดันลูกตาสูงทำให้เกิดภาวะนะคะเสื่อมของอกระจกตานะคะหรือวุ้นในตานะคะแล้วก็เลนตาเริ่มเสื่อมสภาพแล้วกเกิดต้อขึ้นมามากมายบางท่านถึงขั้นตาบอด มองไม่เห็นนะคะแล้วก็ยังทําให้คนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีภาวะความดันโลหิตสูงไขมันสูงร่วมด้วยไม่พอนะคะเส้นเลือดก็จะเริ่มตีบโดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะบางคนเนี่ยก็มีตีบแตกตันนะคะก็นํามาซึ่งปัญหาต่างๆตามมาได้นะคะเกิดภาวะสโตรกได้นะคะต่อมานะคะในกรณีของเบาหวานลงไตนะคะเป็นเส้นเลือดที่มีขนาดเล็กอีกที่หนึ่งนะคะขึ้นบนก็คือขึ้น เบาหวานขึ้นตาลงล่างก็คือลงไตนะคะมักจะเป็นโรคคู่กันของคนไข้เบาหวานนะคะเป็นโรคโปรโมชั่นที่แถมมาเลยละค่ะนะคะเพราะว่าไตเนี่ยทำงานหนักคือน้ําตาลมันอยู่ในกระแสเลือดมันเยอะผิดปกติไตก็พยายามทํางานหนักเพื่อจะ,อะเขาเรียกควบคุมแล้วก็ขับส่วนเกินออกจากเลือดแต่นะคะอาจจะมีโปรตีนรั่วไข่ขาวรั่วในปัสสาวะร่วมด้วยทําให้การทํางานของไตค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงแล้วเกิดของเสียข้าง เกิดความบวมน้ำนะคะเหมือนแขนขาบวมนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการคันตามตัวนะคะมีช้ำมีจ้ำเลือดอเป็นเหมือนเส้นเลือดเปราะแตกง่ายนะคะกลุ่มนี้นะคะก็คือเป็นอาการของไตมีปัญหาแล้วนะคะก็จะถึงขั้นล้างไตหรือเปลี่ยนไตได้เลยนะคะซึ่งปัญหาตัวนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แต่ถ้า อวัยวะที่เบาหวานมีปัญหามากนะคะก็คือเกี่ยวกับเส้นเลือดใหญ่ๆก็ได้แก่สมองหัวใจแล้วก็เท้าผู้ป่วยเบาหวานอาจเกิดภาวะเส้นเลือดในในสมองเนี่ยตีบแตกหรือตันนะคะเกิดภาวะสโตรกเป็นอ,าาอัมาพาตได้นะคะถ้าเจอในหัวใจก็กล้ามเนื้อหัวใจอาจจะขาดเลือดได้เพราะว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจตีบส่วนที่เท้าผู้ป่วยอจะมีอาการชาปลายมือปลายขาปลายเท้านะคะแล้วก็แผลเนี่ยอาจจะหายช้า แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมาถ้าไม่ทําการรักษาให้ทันเนี่ยทำให้เสียนิ้วเท้าหรือถูกตัดเท้าไปได้เลยนะคะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าทุกอย่างมันมีมีเหตุและก็ปัจจัยเอื้อต่อกันแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมีตัวสาเหตุก็คืออาหารนี่แหละค่ะกินอะไรได้อย่างนั้นเหมือนคําโบราณว่าเนี่ยคงจะจริงเพราะว่าพอเรากินเยอะกินผิด กินของหวานมากเราก็เป็นเบาหวานกินเค็มมากเราก็เป็นไตเป็นความดันถูกต้องนะคะนี่คือความเชื่อของคนโบราณดังนั้นการบริโภคอาหารเป็นยาจ,จึงเป็นหัวใจสำคัญของการทำความเข้าใจเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดอโอกาสหน้านะคะหมอปอคงจะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์เพราะว่าตัวหมอปอเองก็เป็นเบาหวานนะคะที่ซึ่งได้มรดกมาจากครอบครัวก็คงไม่มีใครอยากได้มรดกเหมือนหมอปอนะคะแต่ว่า หมอปอปรับตัวแล้วอยู่กับเขาได้จนปัจจุบันนี้ระดับตาในเลือดหมอปกติล่าสุดตรวจร่างกายเมื่อปลายปีที่แล้วก็ปกติหมดทุกอย่างนะคะตรวจแบบครบนะคะชุดใหญ่เลยนะคะก็เช็คการทํางานของร่างกายคือดีกว่าดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราเริ่มกินเป็นนะคะกินอาหารให้เป็นยาอยู่เป็นนะคะอยู่ยังไง ให้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับออกกําลังกายนะคะมีการขับของเสียมีการเบ์นอไขมันส่วนเกินได้แล้วก็ที่สําคัญนะคะเรารู้จักบ,บริหารจิตใจนะคะรู้จักควบคุมสตินะคะกลุ่มเหล่านี้ทําให้ศักยภาพการทํางานของร่างกายเราเนี่ยสมบูรณ์เต็มร้อยเราจึงทําให สุขภาพเราดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ขอฝากไว้ว่าอาหารเป็นยาทําได้แล้วก็สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องควนขวายเอาถ้าคิดว่า,าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่นะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่มีสาระมากๆฝากแชร์ต่อเพื่อนๆน,นะคะให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะว่า,าสาระดีๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินนะคะเราแค่เปิดฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของหมอปอได้นะคะคลิปนี้เป็น EP 1 2นะคะเรื่องภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานเนี่ยปกป้องและป้องกันกันได้ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ